ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคู่บ่าวสาวของเรากับพิธีรินแชมเปญด้วยครับ
I first love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Though I found a girl
และในช่วงนี้นะครับ คู่บ่าวสาว
beautiful,
จะได้ใช้มือทั้งสองข้างนะครับ ประคองซึ่งกันและกัน
you knew you were
และร่วมกันรินแชมเปญครับ
waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I wanna give you all this time.
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ
Darling, just kiss me
ซึ่งเรา เชื่อกันว่าเครื่องดื่มแชมเปญครับ
slow.
คือเครื่องดื่มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ
Your heart and I
แชมเปญขวดนี้มีรสชาติที่หอมหวานและซาบซ่า เปรียบเสมือนกับความรักของคู่บ่าวสาว ที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนับจากนี้เป็นต้นไป
dancing in the dark with you between my arms.
และแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับพิธีรินแชมเปญ
Our favorite song when you said you were the one. I whisper out of my breath, you heard it, darling, you were perfect tonight.